วันนี้เราจะมาเล่นแวนเวท แวนเวทด้วยที่ไม่กดสักที ไดมอนด์ แวนเวทในแรงไดมอนด์
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ไม่สนไม่ได้เลยนะว่าจะจะเล่นแวน แบนบัตแบนฟอเรนโน แบนมาแต่ย่างเผือกก็ต้องแบนตา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายทีม
โซโล่
เป็นฝ่ายเลือก
ถึก เกินปุยหมอย เล่นตัวเลยดี เปลี่ยนคอนเทนต์ไม่เล่นแบบ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ถ้าจะรูปผู้หญิงหลุดแบนก็ต้องเล่นรูป จี เอ็ม แล้วล่ะ อ้าว มีคนเล่นรูปมีคนจะเล่นรูป จี เอ็ม เออ เออมีคนแย่งแวนไปแล้วเรียบร้อย โอเคครับ ลาบิว ลาบิว ตัวแล้วก็ไม่รู้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มา เฮ้ย สนิท
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โหลิง ลิง มันบอกว่าจะเล่นลูก จี เอ็ม แต่ไม่ มันบอกว่าจะเล่นลูก จี เอ็ม แต่ก็ไม่ได้เล่นลูก G อาญา ตายแน่
เหลืออีกสิบวินาที
อาญาจะตายแน่ ใช่ใช่ใช่ มา เจเล่นตัวอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นตัวที่ยิงปิ้ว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 เหมือนยิงไททันที่โรงเรียน ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า โอ้โห เหมือนทีมเราจะเจอตึงแล้วล่ะ มันอยู่ในทีมเราซะด้วย ซิลเม็ดเขียว เม็ดเขียว โอ้โห เฮ้ยทีมเรามีเออร์เล่าด้วย เออร์เล่าตัวเทพ อายาตัวกระจอกเขา อายาตัวกระจอกของมันไม่สามารถช่วยทีมได้ มันก็แค่ขี่หัวงูไปเท่านั้น
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
แล้วโตโร่ไปไหน
โอ วี
โตโร่มันจะไปเลนอะไร ทำไมฉันไม่ไปเลนกลางบ้างฉันต้องไปเลน carry ฉันไม่ใช่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
carry ฉันไม่ใช่ mage ตำแหน่งมาเล่นมั่วมาก ฉันไม่ใช่ mage เวลาเรียน skill ดูลิงมันออกของโคตรมั่ว เล่นตัวแล้วก็ไม่รู้ มันน่าจะโหดอยู่ late game แต่ตอนต้นเกมนี่ ดูไม่ได้เลยตอนต้นเกม เจ้าหมอนี่ แต่พอ late game แรงมาก เขาบอกว่าตัวนี้น่าจะแรงนะ เฮ้ยตีป้อมกันแรงอย่างนั้นเนี่ย ปิ้ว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  ไรโตโร่ คิดว่าสุดที่สุดในเกมนี้ ไอยอนแกทำอะไรใส่ฉันน่ะ โอ้โห skill หนึ่งก็ไม่โดน support ทีมนู้นไม่มี mage ทีมนู้นไม่มี mage อาญาต้องมา mage แทน ปิ้วไปปิ้ว โอ้ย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 อะไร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  อะไรอะไรอะไร เจ็บปะเนี่ย เจ็บปะนะ เฮ้ย เจ็บอยู่นะ แรงอยู่นะเนี่ย ไปละ ไปทำอะไรในป้อมมันน่ะ โอ้
โจมตี
เอออย่างนั้นแหละเออเล่า
อายะ
ฉันมาแล้ว
ร็อกซี่
ล็อกซี่อะไรอะไร ล็อกซี่อะไร อืม ตีป้อม มันตีไม่สามารถ ตีได้ทั้งวงเลยนะ มันตีแบบโคตรโกง อ้าว ตาย ตีนก เฮ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไอยอนบ้านี่ก็อะไรก็ไม่รู้
โจมตี
ฆ่ามันฆ่ามัน
ร็อกซี่กำลังไป
ฆ่ามันฆ่ามันเลยเพื่อน
ร็อกซี่ เลือดเหลือน้อยแล้ว
ปิว Easy kill ลัดคือแบบ easy ด้วย อันติ โอ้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 โดนป้อมอีก อ้าวเออเล่า โอ้โห ถามจริงเจ้าลิง ลิงจักจักรักจริงๆ อาญาตาย เออมันอยู่ใกล้ป้อมมันอยู่ใกล้ป้อม ขอบัฟนะ ซิวขอบัฟนะ ซิวฉันขอบัฟนะ เม็ด เขียวน่าจะไม่โกรธนะ โชว์ไม่เฮียอะไร โอ้โห ไปกว่าเออเก่งมากเพื่อน ตีมังกรได้อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน บึ้ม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  เอา ขี่หัวแท้งทำไมอายะ อายะมันขี่หัวแท้ง ปิ้ว แตก แตก เฮ้ยเฮ้ยลิงมาลิงมา ลิงจักจักรักจริงจริง เฮ้ยลิงอยู่ไหนลิงอยู่นี่ แตก ดูดิมันโดนลุมกระทืบตาย อะตัวอะไร เมื่อกี้ตัวอะไรโตโร่ โตโร่มาดิพลังสี่ตัว ลิงตาย อ้าว ว่าไงล็อกซี่ ว่าไงล็อกซี่ เอาแตก แตกก่อนโอ้ เสียได้เลย ซิลซิลไปได้สี่ตัวแล้วนะ ฉันควรจะฆ่ายอนมากกว่านะ ยอน ฉันมันได้สองคิวแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ให้ฉันมีตังค์เยอะกว่ายอน เพราะฉะนั้นฉันจะฆ่ายอน
โจมตี
อันติก็ไม่มี แตก เอาเข้าป้อมไปทำไมล่ะ เฮ้ยเทพอยู่นะตอนนี้ เออตีป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อม เอาเฮ้ยเออเล่า แกจะแพ้แทงไม่ได้โอเค โคตรแรง
รีบเลยอะ
โคตรแรง
เอาเหม็นตูดทำไรอ่ะ
เล่นอยู่
รู้สึกไม่มีน้ำ มาทำแบบ มีในตู้เย็นไงเว้ย
กำลังไปเลย
เหม็นตูด ในตู้เย็นอุ่นเลยอ่ะ
คลิป
ฮะ
ตีป้อมตีป้อมเปิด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  โอ้ support tank ป้อมดี ฉันไม่ใช่แทงนะจะแทงป้อมได้ไง ตีป้อม ไป ตีป้อม ย้อนมาย้อนมา เฮ้ย ห้าวนะก่อ โมมันห้าว เฮ้ย หิวก็บอกได้ไปซื้อเซเว่น ไปเซเว่นดีถ้าหิว แตก เฮ้ยเฮ้ย หลอดเฮ้ย
แตกหมดแล้ว ซุปเปอร์ครีปจะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ตี บัฟแดง บัฟแดง ย้อนได้สองคิวแล้ว เอาเอาตายปะนะ
Has been defeated.
โอ้ย เรียเลือดก่อนเออร์โลจะไปช่วย เอาตายปะนะ เออร์โลมันสามารถสามหนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งได้
An enemy has been defeated.
เล่าได้
ปกติ
คามันคามันเออร์โลทะลวงให้มันไส้ขาด
Double kill.
ทะลวงไส้ขาดเลย คลิปกล้ามโตโตจริง เฮ้ย triple kill เออร์โลเล่า
ป้องกัน
กำลังไป
โจมตี
กำลังไปนะเพื่อน ตาย ตาย เฮ้ยไม่รอด รอด เฮ้ย
Triple kill.
เออเราได้ triple kill ต่อ <laughs> แล้วก็โดนป้อมยิง ชนะเฉย ชนะด้วยแรงไดมอนด์อาญาก็ตาย easy จะมาเล่นคอนเทนต์แวนโอโห แต่ต่อไปนักธนูผู้หญิงดีกว่ามัน เล่นมันดีนักธนูผู้หญิง ซอยมันมาก ถ้ามันโดนแบนนะนะโอ้โห ลูกเจม ใช่ถ้ามันโดนแบนเล่นลูกจีเอ็มเลย โดนแบนใหม่มากนักธนูผู้หญิง เทลอนาถ นี่แรงไดมอนด์ เออเล่า เอ็ม วี พี สิบห้า damage ล้าน สี่สิบห้าล้าน damage แฮร์รี่ชั้นกลาง ตัวนี้ โอ้โหซิลเม็ดเขียว แพ้เออเล่า ซิลเม็ดเขียวมัน ไม่ เอ็ม วี พี เท่าเออเล่าอ่ะเออเล่าเทพกว่า support ก็ไม่ได้สัก kill เลย support เหงา กิจกรรมยามเช้า โดนแบนไม่เนี่ย เหมือน เหมือนเมื่อกี้มันทีมนู้นมันจะมีแวนก็เปลี่ยนตัวกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ กลายเป็น เลนอิซอลดากอน แบนมาทำไมมาตัวกากเอา เพื่อใช้นักธนูผู้หญิงซอยตายก็ไปแล้ว ฉันต้องการเล่นฟอเรนติโนขอโทษเพื่อน กูเผลอแบนไปแล้วฟอเรน เล่นวัยรุ่นเทสดีแทน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
วัยรุ่นเทสดีเลยอ่ะ เออนี้
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตีปือ ตีปือตีปือ ลืมตีปือแวนอีกแล้ว
ตามคุณเลือกแล้ว
เออเอ้า